นันเคยไปตามหาแม่เองด้วยหรอไม่ค่ะหนูไม่เคยไปตามเพราะหนูไม่รู้ว่าหนูจะไปตามยังไงอะค่ะแล้วนัดได้ถามข้อมูลคุณแม่จากใครบ้างใครเล่าให้ฟังเรื่องคุณแม่บ้างก็มีปอกป้าค่ะเล่าให้ฟังบอกว่าหนูหน้าเหมือนแม่ไม่ต้องไปตามหาแม่ที่ไหนหรอกเขาก็บอกว่าหน้าหนูเหมือนแม่เลยค่ะอยากพูดอะไรกับเขา ทำไมแม่ทิ้งหนูไปพี่อ๋อยรู้จักคนชื่ออนัทด,ดาไหมครับผมนัทด,ดาไขาคำรู้จักใช่ไหมใช่ค่ะเขาเขาคือลูกสาวพี่อ๋อยไหมใช่ค่ะเฮ้ยลูกที่อ๋อยลูกสาวตามหานะครับ ค่ะตอนนี้ตรงนี้เราเรียกว่าอะไรหน้าโมก,กเศษนกำแพงแสนนะคะหน้าโมกเศษนกำแพงแสนโอเคเริ่องานห้าโมงแล้วเรามาเจอกัน,นได้ปะล่หหะได้ค่ะถ้าาเออกมาหาหน้าหอได้อยู่เลยอ๋อออกมาหาอ่ะงั้นออกมาหาหน้าหอก็ได้พี่อ๋อย ใช่ป่ะใช่คนนี้ป่ะเออใช่เอาละให้หนูลงไปคุยก่อนก็ได้นะจะได้ไม่ตกใจไม่เป็นไรก็ได้สวัสด,ดีครับอุ้ยพ,พี่อ่อยปะ่ะ โอเคเต้ยนะครับ,รบเป็นไงทำอะไรอยู่ที่เนี่ยเป็นแม่บ้านค่ะอ๋อเพราะเป็นแม่บ้านอยู่ที่นี่ตกใจไหม ไม่ตกใจค่ะไม่ตกใจเหรอทําไมไม่ตกใจละ่ะก็เคยดูรายการนี้บ่อยๆอ้าวเคยดูหนูด้วยเหรอเคยดูอะไรอย่างนั้นกันเดียวเชียวละ่ะถ้ามาถามตรงๆว่าตอนที่คุยโทรศัพท์กันทําไมน้ําเสียงเย็นชาจังเลยอ่ะคุยกใคนะคุยกับเต้ยอ่ะปกติก็เป็นคนแบบนี้อยู่คิดถึงโลกปะก็คิดถึงแต่แตมันมีความจำเป็นนะคร ่อกี้พี่อ๋อยเล่ามาคำหนึ่งบอกว่าอยู่ที่โน่นรู้สึกเหมือนอยู่ตัวคนเดียวใช่ไหมตอนนั้นไปอยู่ที่เพชรบูรณ์อยู่ส<ะ>ักเล่าให้พี่ฟังหน่อยเป็นไงก็เหมือนว่าไปอยู่กับพ่อแม่แฟนก็เหมือนเขาก็แยกทางกันแล้วเหมือนพ่อ,ขอเขาเขาก็มีปัญหาอะไรมัวเนี้ยแม่ก็ปิดเล่าอะค่ะแม่แฟนก็ปิดเล่าแล้วพ่อของน้องนัดน่ะเขาก็แบบเหมือนก็ ก็ติดเหล้าด้วยติดยาด้วยประมาณนี้ค่ะก็ทะเลาะกันบ่อยมากหาไม่ได้ก็ก็ไม่พอใช้ค่ะลำบากลำบากมากค่ะแล้วแล้วตอนที่มีลูกกันเนี่ยพี่พี่อ๋อยเดินเดินแยกทางกับเขาเนี่ยตอนล,ลูกอายุ่ะไรก็นานมากแล้วลูกยังเล็ก,ลก y ung, y ung มากอะไม่แน,น่ใจว่าสี่ห้าขวบไป่จังก็ไม่แน่ใจจำไม่ได้แล้วค่ะ,อะโอ้งั้นสี่ห้าขวบแล้วแสดงว่าเขาจําแม่ได้แล้วดิ ต็จะต้องจำได้คะ่ะถ้าเเห็นก็ต้องจำที่ได้ค่ะถ้าคิดถึงค่ะเดี๋ยวเหมือนว่าทางนู้นเขาก็ไม่ให้ไปหา<ม>ไปเหมือนว่าเราเดินออกมาแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ให้ไปพี่ก็ไม่เคยไป ถ้าสมมติว่าเจอหน้าลูกสาวครัง้งนรงอยากจะพูดอะไรกับเขาก็าคิดถึงลูกอ่ะไม่เคยลืมลูกก็รักลูกเหมือนเดิมคนะ่ะแต่ก็มีความจำเป็นที่ต้องทิ้งลูกมารู้สึกผิดใจค่ะ ที่มันติดทางอยู่ในใจแต่เด็กก็คงไม่เข้าใจค่ะตัวน,นั้นว่าทำไมแม่ถึงต้องมาเขายัางเล็กมากอ่ะที่มาเขาบอกเขามีเรื่องไม่ฝากด้วยมาด้วยนะเขาบอกเขาอยากมีโอกาสเขาก็อยากจะเห็นหน้าแม่สักครั้งอยากพูดกับคุณแม่ด้วยด้วยตัวเขาเองค่ะยัดยากเไยเขาบอกว่าไม่ต้องไปนึกหรอกว่าหน้าแม่มันเป็นยังไงไม่ส่องกระจก ก็ไม่เถียงเลยวันนี้ได้มาเห็นพี่หอยแล้วก็ไม่เถียงเลยพูดไม่เก่งจะนัดอ่ะพูดไม่เก่งแต่ว่าอยากเจอม่ใแม่ไหมไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ใช่บอกแค่อยากถามอยากเจออยากพูดด้วยตัวเองค่ะมันมีคำถามอะไรในใจอยากจะถามแม่มีค่ะแต่หนูพูดไม่ออก หลังวนฟ,ฟาเลยเตอนก่อนนะเขาเคยแบบอยู่รู้ค่ะรู้แต่เขาคงงงบบหมือนว่าเขาแบบกลัวแบบเรื่องไม่ดีอะไรประมาณนี้<อ>เขาเขากลัวตกใจแบบออมีเรื่องอะไรหรือเปล่า,ญญาเขาเพิ่งจะย้ายมาจากที่สวนพึ่ง เพิ่งย้ายมาไม่ถึงเดือนในครอบคไม่ใช่เพราะว่าที่อยู่แม่มาด้วยแต่เพิ่งมาเพราะเพิ่งย้ายมาย้ายมาบุกมาอยู่ที่นี่เขาก็งงเขาก็ตกใจเอ๊ะแบบใครมาแบบใครเป็นอะไรมีเรื่องอะไรหรือเปล่าปรอธิบายให้แม่ฟังหน่อยนะแม่คือหน้าเสียเลยเขาตกใจเขาตกใจมากเขานั่งรู้สึกผิดอุยไม่เคยทําให้ใครแบบหน้าเสียแบบกลัวหลังชนฝาขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย ถามว่าเคยคิดไหมก,ก็ไม่คิดว่าจะไปเพราะทารุ่นเขาไม่อะไรกับเราแล้วเราเคยพยายามแล้วแต่เขาก็ไม่ให้ยุ่งใช่ค่ะใ,ใช่เ<อ>พราะเคยเจอพวก,พวกลุงลุงเขาอะค่ะพวกญาติพ่อ,อ,ขอเขาอะไรเงี้ยเขาก็แบบด่าว่าอะไรเงี้ยว่าไม่มีปัญญาเลี้ยงลูกมั่งอะไรเงี้ยแต่ไม่คิดว่าทําไมเพราะอะไรเราถึงต้องมามเราอยู่ในแบบสิ่งแวดล้อมนั้นไม่ได้อ่ะ ีอะไรจะบอกเจอ,เจอคุณแม่แล้วค่ะดีใจไหมดีใจค่ะอยากมาหาคุณแม่เลยหรือเปล่าอยากไปค่ะคิดถึงคุณแม่ไหมคิดถึงค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เต้ยพามาหาคุณแม่นะ,ะโอเคนหนูหนูต้องนั่งรถมาจากเพชรบูรณ์นะลูกขะนั่งไปที่ไหนคะนั่งมาที่หมอชิตนะ,ะโอเคอแล้วเดี๋ยวพี่เต้ยไปรอรับอยู่ที่หมอชิตเดี๋ยว,วเดี๋ยวมาหาแม่ที่ราชบุรีด้วยกันค่ะครับพรุ่งนี้ถ้ามาเจอหน้าคุณแม่แล้วอยากจะบอกคุณแม่ว่าอะไรไหม เตรียมตัวเตรียมใจคืนนี้พักผ่อนให้เต็มที่พรุ่งนี้มากอดคุณแม่และลูกโอเคจ้าเหนื่อยป่าเหนื่อยโอเคป รถพี่จอดอยู่ตรงโู้นเป็นไงทำไมหน้าตาแบบเหนื่อยมากเ่ะ้อา่ะคืนไม่ได้นอนทำไมไม่ได้นอนอ่ะ,อะตื่นเต้นค่ะ